กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องก้อยเป้เรืองแสนนะคะ พี่น้อง มื้อนี้เราก็อยู่แถวนี้นะคะ อยู่แถวที่บ้านคุณแม่นวลนะคะ พี่น้อง มาเบิ่งว่าสิพาพี่น้องมาชมเบิ่งหน่อไม้ค่ะพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง อันนี้คือแหนงหน่อไม้เมืองนอกเด้อพี่น้องเนี่ยๆๆๆอันนี้ป่าหน่อไม้พี่น้อง แม่เพิ่นว่าเพิ่นเอามาแกงได้ประมาณเทื่อสองเทื่อแล้วเดะเพิ่นว่า เออ มาแกงสองสามเทื่อแล้ว แต่ว่าทุกปีคุณแม่ก็จะแกงหน่อไม้นะคะ อาจจะมีเสียงดังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอยู่ข้างหนทางสิมารีวิวป่า นี่พี่น้อง อันนี้เพิ่นเก็บมาแกงแล้วเดะนี่ มาหาหน่อไม้พี่น้อง มาหาหน่อไม้ เบิ่งว่ามันพอแกงอยู่บ่ส่วนมากมันก็สิอยู่ทางในเดะพี่น้อง มันกว่าสิโผล่ขึ้นมา หาหน่อไม้มาแกง แต่ว่าก็บ่ได้เอาเสียมกับคุมานำ ข้างๆนี้ก็จะเป็นพวกร้านพิซซานะคะ แล้วก็จะเป็นร้านซูชินะคะ เฮ็ดที่เฮ็ดซูชินะคะ พี่น้อง อันนี้มันยาวแล้วพี่น้องนี่นะ มันยาวแล้ว กำลังพอดีอยู่ แต่ว่ามันแหนงมันยาวต้องเอาแบบสั้นๆนะพี่น้อง ไอ้สิมาอัปเดต โทรถามคุณชาย โทรถามที่รักเป้อยู่ตลอดเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็พี่น้องก็ถามมาหลายแล้วก็เลยว่าน้องก้อยถ้าเกิดเพิ่นบ่เซาก็เพิ่นไปรักษาอยู่อุบลแน่นอนค่ะพี่น้อง น้องก้อยก็สิดูแลที่รักแล้วก็รักษาเพิ่นจนเท่ากับชีวิตเจ้าของพู้นล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็ให้เพิ่นเบิ่งอาการของคุณหมอที่คุณหมอร้านทำฟันนะคะพี่น้อง ร้านเฮ็ดฟัน ว่า เออ ว่ามันเป็นจั่งใดเอ่ย ว่า อั่น อั่น คุณหมอก็ทำความสะอาดให้ แล้วก็ไอ้ดูดหนองที่ ที่มันอยู่ข้างในซอกเหงือกนะคะพี่น้อง แต่ว่าน้องก้อยก็อยากรู้คือกันว่าต้นสายปลายเหตุมันมานี่มันเป็นจั่งใดแหน่ แล้วก็ อ่า มันเป็นหยังมันคือได้บวมจั่งซี้นะพี่น้อง ว่าก็บ่สบายใจคือกัน เพราะว่านี่มันเป็นครั้งที่สองแล้ว ก่อนหน้าเพิ่นสิทำฟันน่ะค่ะพี่น้อง ก่อนหน้าที่จะทำฟันนั้นก็ เออ ก็บวมคือกันนะคะพี่น้อง ก่อนหน้าที่จะทำฟันก็บวมนะคะพี่น้อง แล้วก็ ความที่เรามีกันเนาะ เราก็เป็นห่วงเพิ่น ก็เลยถามว่า เป้ เปเป้ ถ้าเกิดไม่หายเตรียมเอกสารไว้ให้พร้อม แล้วก็เราไปรักษาที่อุบลก็ได้ เพิ่นก็บอกว่าโอเค ยามไปอุบลก็สิให้พ่อน้องแก้มบุ๋มพาไป ไปตรวจไปเอกซเรย์ เพราะว่าเพิ่งซึ่งโรงบาลแถวบ้านเพิ่นนั่นมันบ่มีค่ะพี่น้อง ต้องไปในเมืองของสะหวันนะเขตเท่านั้นนะคะ ถึงจะมีที่เอกซเรย์ที่เราก็อยากรู้เนาะว่าซอกเหงือกเพิ่นมันเป็นหยัง ฟันเพิ่นมันเป็นหยัง ญ้อนความรักความแพงก็ต้องเบิ่งแยงสุขภาพกันค่ะพี่น้อง อยู่ข้างถนนหนทาง อั่น สิมาหาหน่อไม้ก็เลยได้มาเว้าเรื่อง <laughs> เว้าเรื่องที่รักก่อนค่ะพี่น้องเป็นห่วงหลาย เพิ่นก็จ่มให้น้องก้อยว่าเป็นหยังตาคือดำว่าซั้น บ่ดำจั่งใดพี่น้อง เพราะว่าบ่แม่นว่าสินอนหลับเดะ คิดอยู่เดะค่ะพี่น้อง ตั้งแต่วันแรกที่ออกจากกันมาก็ได้หนึ่งอาทิตย์กับหนึ่งวันแล้วนะคะพี่น้อง ก็นอนบ่หลับจ้ะพี่น้อง ก็หลับ ๆ ตื่น ๆ นะคะพี่น้อง เพิ่นก็ว่าคือบ่นอนให้หลับแหน่ คือบ่ดูแลสุขภาพเจ้าของนำ ก็ดูแลอยู่ แต่ว่า ก็ญ้อนความห่างไกลแล้วก็เราก็เพิ่งยังใหม่เนาะพี่น้อง เพิ่งเจอกันใหม่ แล้วก็เราก็เป็นห่วงสุขภาพเพิ่นนำค่ะพี่น้อง แล้วก็ยิ่งเพิ่นบ่สบายจั่งซี้น่ะบ่ข้อยคิดหลายแน่นอนก็เลยว่าข้อยเป็นห่วงเจ้าแรง แล้วก็ญ้อนข้อยรักเจ้าหลายข้อยก็ต้องดูแลเจ้าเท่ากับชีวิตของข้อย บ่ต้องห่วงเด้อเป้เป้ ถ้าเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเธอ เราจะดูแลเธอจนถึงที่สุด ก็เลยว่าจั่งซี้ เพราะว่าข้อยรักเจ้า ข้อยอยู่พร้อมจะอยู่เคียงข้างเจ้า อืม คู่ของชีวิตของเจ้า ข้อยก็สิเบิ่งเจ้าให้ถึงที่สุด เจ้าบ่ต้องห่วง บ่ต้องย้าน ก็เลยว่าจั่งซี้ ก็หลายคอมเมนต์เข้ามามากมายที่ก้อยเข้าไปเบิ่งอยู่ในคลิปของเพิ่นแต่ละคลิปเนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่ได้สบายใจปานใด บาง บางคอมเมนต์ก็ให้กำลังใจ บางคอมเมนต์ก็ถามว่าย้านเป็นโรคนั้นมะเร็งบ่ อิหยังบ่ ก็ ก็คือสิบ่โหดร้ายปานนั้นดอกค่ะพี่น้อง เราก็คุณพระคุณเจ้าก็คุ้มครอง ทุกคนก็มีสิทธิ์เหงือกบวมได้ เรื่องฟันนี่น้องก้อยก็เป็นคือกันพี่น้อง บ่แม่นว่าตั้งแต่เพิ่นน้องก้อยก็เป็น บ่ได้กินหยังก็บวมค่ะพี่น้อง จนว่าน้องก้อยได้ไปถอนออก อืม ไปถอนออกก็สิมาใส่ฟันตรงซี่สองซี่ข้าง ข้างในก็ต้องถอนออก ก็มาใส่ฟันครอบไว้ ครอบไว้แล้วก็จะให้หมอเจาะเป็นซี่เป็นซี่ลงนะคะ น้องก้อยก็สิใส่วีเนียร์คือกันทางหน้า ก็จะใส่เป็นวีเนียร์ แต่ว่าไอ้ตอนนี้น้องก้อยก็ดูศึกษาดูหมออยู่ แต่ว่าที่แน่ๆคือโปรแกรมมันจะมา มันจะทำอยู่ ทำวีเนียร์ข้างหน้า เพราะว่าเราก็ต้องยิ้ม อยากยิ้มสวยยิ้มหยังเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเรื่องฟันเรื่องเลเซอร์เรื่องทำให้ขาวนั่นบ่เฮ็ดมาเบิดแล้วพี่น้อง น้องก้อยทำมาหมดเรื่องฟันเรื่องสุขภาพ ความสวยความงาม ตั้งแต่ปลายเท้ายันปลายผม ยอมรับว่ารักษาดูดีที่สุดค่ะพี่น้อง อั่น เป็นห่วงเพิ่นแล้วก็สุขภาพมาที่หนึ่งเด้อเป้เป้ก็เลยว่าจั่งซี้ หาข้าวหาน้ำหาแนวกินแนวใดแซ่บแซ่บซื้อมากิน บ่ได้ให้เจ้าอดเจ้าอยาก นี่เห็นบ่พี่น้อง หน่อไม้บ้านเพิ่นก็เป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็อยากโกนแหน่ค่ะพี่น้อง เพราะว่า อืม มันก็บ่คือหน่อไม้บ้านเราปานใดเดะ เพราะว่า อั่น หน่อไม้ทาง ทางฮอลแลนด์หรือว่าทาง ทางเกาหลีที่เห็นเพิ่นส่งมาขายตามร้านจีนเนาะค่ะพี่น้อง มันก็อยากออกที่แบบว่า อั่น โกนโกนแหน่เนาะ เนี่ย คือเนาะ คือ คือจั่งมันบ่ตันคือบ้านเรา โอ๊ย พี่น้องเอ๊ย เรื่องสุขภาพมาที่หนึ่ง เป็นห่วงเพิ่น เมื่อกี้ว่า "เปเป้ตื่นนอนหรือยัง" ว่าซั้น "อยู่บ้านเด้อ ห้ามออกไปทุ่งไปนา เพราะว่าคันออกไปไร่ไปนา มันสิกระทบกระแทกกับเหงือก แล้วก็อยากให้กินยาแล้วก็นอนพักผ่อนอยู่บ้าน" จั่งว่าเพิ่นว่า บ่ให้ <chuckles> บ่ให้ออก บ่ให้ออกอีหลีค่ะ บางเทื่อเพิ่นก็เป็นคนแบบว่า ไปไร่ไปนาพ่อแม่พากินหยังจั่งซี้ ก็อยากกินเนาะ แนวลูก บางเทื่อกินแกงหน่อไม้ กินแกงหวาย กินปลารงปลาร้า กินอิหยัง แนวคนจั่งซี้พี่น้อง เห็นน้องเห็นนุ่ง เห็นพ่อเห็นแม่เฮ็ดหยังกินจั่งซี้ก็อยากกินอยากซิมนำ อดบ่ได้ ซิมนำด้วยสุขภาพเจ้าของเป็นห่วง พี่น้องเอ๊ย หน่อไม้งามงาม ดอกไม้ก็งามพร้อมเด้อค่ะปีนี้ นี่ โอ้ ๆ ตาย ๆ ข้อยเลยสิล้ม อยากให้พี่น้องเบิ่งดอกไม้ ดอกไม้สวยมากเลยค่ะพี่น้อง พู้นน่ะ ดอกกุหลาบแล้วช่วงหน้าร้อนหน้าหยัง ดอกกุหลาบก็สวยก็หอม ของจริงนะคะ อ๋อ เอาให้พี่ให้น้องเบิ่งความสวยความงามของดอกไม้นะคะ นี่ดอกกุหลาบก็มีแบบเป็นเครือ ๆ ค่ะพี่น้อง เป็นเครือ ๆ น้องก้อยก็ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ทางเราสองคนค่ะ บ่ว่าสิเป็นทางคุณแฟน ทางเป้ บ่าวลาวบ้านนา แล้วก็ก้อยเป้ เรืองแสนค่ะพี่น้อง มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่ง ญ้อนความรักความแพงความเป็นห่วงเพิ่น เป็นห่วงสุดหัวใจอีหลีค่ะ บางคอมเมนต์ก็ว่าทำไมไม่บินมาเลยเหรอว่าซั้น พี่น้องเอ๊ย คันแม่นกรุงเทพอุบล ข้อยฮอดสะหวันนะเขต ฮอดเมืองพิน แต่มื้อที่เลาปวด แต่มื้อที่คุณแฟนป่วยแล้ว อืม แต่ว่าก็ คิดว่าก็บ่แน่ก็สิเป็นหลังวันเกิดค่ะ หลังวันเกิดเพิ่นอยู่ดอกพี่น้อง ให้ฟังให้เพิ่นมีน้ำมี ทา นา มีน้ำดำนาแล้ว แล้วก็เพิ่นก็สิ ก็สิโทรให้ทางคนขับรถไปรับค่ะ คนขับรถ ไอ้ ขะ รับส่งอะค่ะพี่น้อง ให้เพิ่นไปรับไปอยู่บ้าน ไปพักผ่อนอยู่บ้านกับคุณตาคุณยาย แล้วก็เกิดอิหยังขึ้นมาสุขภาพร่างกายก็ยังได้แล่นหาหมอทางอุบลง่ายจั่งซี้ค่ะพี่น้อง เป็นห่วงหลายหลายค่ะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นแฮ่งแบบว่า อั่น สิโทรถามอาการเพิ่น บ่ต้องโทรมาดอกเขานอนอยู่ <chuckles> น้องก้อยก็อดเป็นห่วงบ่ได้ เออ ตื่นหรือยัง กินข้าวแล้วไป กินผลไม้นำแหน่ จั่งซี้นะ แล้วก็คือจั่งว่าสิไปหาซื้อให้เพิ่นตื่นขึ้นไปซื้อพวกปูอัดเอย พวกหมูยอมาต้มใส่ข้าวต้มจั่งซี้น่ะค่ะ คันน้องก้อยอยู่น้องก้อยก็ได้จัดแจงเพิ่น แม้กระทั่งงัดกันออกจากบ่อนมาป้อนกันพู้นล่ะพี่น้อง เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งความสวยความงามของดอกไม้ สวยงามมากเลยอะ สวยมาก ความสวยความงามของดอกไม้ เอามาให้พี่ให้น้องเราชมเบิ่งยามมื้อเช้าเนาะค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้า เป็นห่วง หลับ ๆ ตื่น ๆ อั่น หลับแหน่ตื่นแหน่ก็เป็นแบบว่า เพราะว่าเราก็คิดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้หนึ่งบ่สบายสิมานอนหลับทับสิทธิ์อยู่จั่งใด ก็ขอบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ คลิปนี้น้องก้อยก็ขอมาบรรยายมาอธิบายสู่พี่สู่น้องฟังค่ะ ก็สิว่า อั่น คือบ่ออกคลิปแหน่เนาะ คลิปนี้น้องก้อยฝากกับพี่กับน้องไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแรง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ แล้วก็ขอให้คุณแฟนหายไวไวนะคะ น้องก้อยรักแล้วก็คิดฮอดเจ้า แล้วก็สิดูแลเจ้าจนถึงที่สุดล่ะที่รัก บ่ต้องห่วง พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแรง ร่ำรวยซุหม้องทุกบ่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ